วันนี้เอ็มบัปเป้ สวยครับ สวยเอ็มบัปเป้ ปั่นโค้งๆครับ สวยครับ โอเคก็สวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวประธานเป้นะ ร่างยูโรนะฮะก็เป็นศึกฟุตบอลยูโรที่จบไปแล้วนะแต่เราก็จะมารีวิวเขากันนะ ก็ stat ข้างในก็ค่อนข้างดีฮะคุณสมบัติมียิงไซก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นนะ ก็เป็นปีกห้าดาวนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปรีวิวใน rank นี่ก็จะเป็นรูปทีมของเรานะฮะ เจอตั้งแต่ตาแรก ก็มาฮะ ซันจ่ายให้วินิซุสไปก่อน ซาร่า ลาบิโอ เอบัปเป้ มุมไม่ได้ฮะไม่งั้นยิง power shot ค่อนข้างได้ ลองดูก่อน โอ้โหโอ้โหคานครับ คานแทบหักกันเลย แต่ถือว่ายิงได้อยู่ฮะหัก หักข้อได้อยู่ล่างนี้ เอาเราจ่ายมาอย่างนี้วิทูต โอ้ เผลอไปกด skill อะ ตอนแรกจะกดไอ้นี่ lane change เบิร์กแคม คันโตนา จังหวะนี้หลุดมา ซาร่าซอน วิซูตเอ็มบัปเป้ skill ไม่ติดเอาเอา ซอน กว่านี้เอ็มบัปเป้ สวยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไฮไลท์กันอีกทีนะ ยิงลูกนี้ค่อนข้างสวยนะเอ็มบัปเป้ ชุลมุนกันอยู่นานนะตัดสินใจส่งให้เอ็มบัปเป้แล้วก็ lane change หนึ่งที ก่อนที่จะ power shot มาคาโตน่าเบอร์แคม แล้วแทงมาอย่างนี้ ไม่ให้เกียรติกันเลย ซาร่า เอาแล้วหลงจังหวะนี้ ลูอิสอาบาโต เอาไปซุดได้ ยังยังเอเบเป้ เจอราดคาโตน่า โดนบล็อกไปก่อน ฟาไปฮะ ซอน เล่นเร็วนะ คาโตน่า จะสับขาลอก วัดความเร็วกันหน่อยครับ มันแข็งกว่าไม่สู้ดีกว่า โอ้ ฟาวไปอ๋อไม่ฟาวครับหมดเวลา ข้างหลังก็เปลี่ยนซาร่าเป็นโรดิโก้
ป้า
มาโรดิโก้ลงสนามมาแล้ว มาเปิดบอลมา ไซมอน เจอราร์ดคาโตน่าแล้วตอกมาอย่างนี้ เก็บได้ฮะ ลาบิโอซอน โอ้ ฟาไปก่อน มาวินิซุส เอ็มบัปเป้ จะตัดเข้าไปข้างในยิงก็ได้ ออกไปก่อนนะ ให้วินิซุสครับ ไม่ได้ คาโตน่าแล้วจังหวะนี้หลุด แล้วมันหลุดเลย แล้วมันหลุดเลยครับจังหวะนี้แปรนิ่มๆเข้าไป มาเปิดจากวิสุท ซอนลาบิโอ โลเป้อะ มามึงไปตั้ม fake shot โอ้ ติดเลี้ยงไปหน่อยฮะเลี้ยงจนหลุด เนต้าเจอราดคาโตน่าระวังมันตอก เนี่ยบอกว่าระวังนะแต่มันตอกหลุดอะ โอ้โดน ตอกทีมีหลุดตลอดเลยคาโตน่าเนี่ย โรดิโก้ เอา ออกไปก่อนครับ บัปเป้ เอาโดนโดน กรรมการไม่ให้ฟาวล์ กันไว้ก่อนเอา ทีนี้แหละเราละฟาว เจอราด วินิซิอุส ครับ โอ้ ผมเอาไอ้ skill ต่อไว้ช่องไหนลืมไปละ คันโตนา ถ้าจะไม่ผิดอิลาติโก้มันช่องนี้ แล้วก็โดนครับ เดี๋ยวจะมาปรับตำแหน่งกันสักครู่นะเราจะเอาวิสุทไปยืนปีกนะแล้วก็เอาท่านประธานเป้มายืนลาเป็นเอลสกาซิโก้ด้วยนะอย่างนี้ โหอีกฝากไว้ท่านประธานเป้เหมือนกันนะ แต่เป็นกิจกรรม Winter Wild Card มา ดูเหมือนเราจะเป็นฝ่ายเยือนนะฮะ เปิดจากโรนัลโดครับ เอ็มบัปเป้ แล้วก็โรนัลโด เอาจ่ายติดอย่างนี้ วิซูส ประธานเป้ ปั่นเลย เข้าแน่นอน สวยจัดเลยครับ ปั่นลูกนี้ แบบขึ้นนำอย่างรวดเร็ว แบบโรดิโก้ อ่า วินิซิอุสครับ ไปครับตอก เนี่ยตะกี้มันก็กดอย่างนี้แต่มันกดไม่ติด ปาดมาอย่างนี้ แล้วลูอิสอาร์เบโตซัดไปครับสองศูนย์ มาครับสองศูนย์อย่างรวดเร็ว เอเป้เขามา อ่าเลนเชงไปก่อนหนึ่งทีโรดิโก้ ตามประกบแล้วครับ ฉกมาได้ครับ เอเป้ครับ ไปครับความเร็วโอ้โห สุดยอดครับหนีกองหลังอีกฝ่ายมาได้ ลองชิป <laughs> จากชิปทำไม ผมว่าถ้าไม่ชิปตะกี้มันเข้านะ แต่แบบติดแบบในคอม ไปครับ อ่า ลาบิโอเปิดมา สายเปิด มือซาวิด เอา เซฟได้ สอนครับ เอ็มบัปเป้ วีซุส ไปครับตอก เดี๋ยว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 อะไรอะไรกันขนาดนี้ เอาตะกี้ผมกดเปิดแล้วนะ โอเคดิมาโค ไปครับโรนัลโด เอ็มบัปเป้ อ่าท่านประธานมาละ ยังไม่เร็วพอเอาเอา โดนเบียดแย่งมาจนได้ครับได้ลูกขยันครับจังหวะนี้ ลามี่ เอาแล้วโรดิโก้ซัดโล่งๆ มาครับก็น่าจะหมดเวลานะครึ่งหลังก็เป็นของเราเปลี่ยนเป็นโรดิโก้ลงมาเหมือนเดิมฮะ ไปฮะเอ็มบัปเป้ ซอน เตโก้ ลาบิโอ เอ็มบัปเป้ โอ้ เยอะไปครับ เจอลาด โอ้โหแล้วช่องอย่างนี้โรนัลโดสวยเลย เอา อ๋อโดนบอลก่อนครับ เสียบแม่นสเรา เอาแล้วจังหวะนี้ โดนไปก่อน น่าจะหยุดก่อนแล้วค่อยยิงนะฮะ ความเร็วเราไม่ถึงขนาดนั้นเอ็มบัปเป้ แล้วเป็นเสียบแม่นซะด้วยตะกี้ อ้าวมัวแต่โม ไปครับโดนตีเสมอแล้ว เครียดแล้วครับเอาแล้วจ่ายผิดอีก โรนัลโด เอ็มบัปเป้ ทำยังไง ซอน จกไม่ได้ครับเอ็มบัปเป้ ลงมารับ โรดิโก้ปั่นไหม โยนข้ามฟากมาครับไม่ทันครับ เราปรับเป็นเกมบุกเลยฮะ ลาบิโอ วิซิอุสครับเอา แล้วจังหวะนี้ เอ็มบัปเป้มาครับ เอาแล้วปั่นอย่างนี้เข้าแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวที่ค่อนข้างปั่นได้ดีนะครับเอ็มบัปเป้ มาครับตานี้สามสองครับ เอ็มบัปเป้ลุ้นแฮตทริกนะในช่วงครึ่งหลัง ไปครับวีซิอุส อ้าวจังหวะนี้เอ็มบัปเป้อยู่ไหน เป้อยู่ไหนไม่รู้ยิงก่อนเลย น่าจะชะลอเอ็มบัปเป้ก่อน อ๋อแย่ละแย่ละ บาโตนี่ อ๋ออย่างดีได้ฟาวเกือบไป มาเล่นเร็วอะเอ็มบัปเป้ฮะ จังหวะนี้ครึ่งสนามว่ายังไงครับ โอ้ติดบล็อกไปก่อนครับเหมือนมันรู้ ดีดมาให้โรนัลโดครับ งานยากครับคอมพานี่ เอ็มบัปเป้ซอน แล้วก็หมดเวลาไปครับเป็นชัยชนะของ ทางเรอัลมาดริด มาครับ ยูเซบิโอ ซาร่าเอ็มบัปเป้ ยังได้อยู่ไม่ได้ละ มาเล่นครับมาเล่นมาเล่น ยูเซบิโอครับหมุนมาจังหวะนี้ หักไหมนั่น รู้แต่หยุดไม่ได้จริงๆจังหวะนี้โดนบังอยู่ มาครับเอ็มบัปเป้ ลาบิโอซาร่า โอ้เสียบแม่นซะด้วยมันดี ซาร่า ซอนโอ้เปิดได้ค่อนข้างแย่เลยครับ ลูอิส อัลเบโตเอ็มบัปเป้ เอ้าแล้วจังหวะนี้พา โดนบล็อกไว้ก่อน ยูเซบิโอครับ ระวังระวังมาเล่นมาเล่นมันใหม่แล้ว สวยครับ ไอ้นี่มันดักบอลดี วิซุต จอจอครับวิซูด โอ้เสียเหมือนกันครับ ตอนแรกกดปั่นโค้งเป็น power shot เฉย ไปครับ ยู ซี บี โอ โหมัน มันเลี้ยงแบบ no ego no อะไรขนาดนั้น อ่าแล้วฟาวครับกรรมการปล่อยได้เปรียบ บาโตนี่ไม่ให้ผ่านครับ ลูเอสอาร์เบโต ซอน ช่องไม่มีเลยเอาลาบิโอฉกไม่ได้ โอ้ เล่นแรงจริงฮะ ปันไม่ได้ครับ มันเล่นกันแบบนัวเนียนมากเลยครับทีมนี้ เอ้าอะไรของผมเนี่ย เลขไฟเลย เออไม่ดิ มา วิสุทได้ครับอ๋อไม่ได้ครับโรดี้ โรดี้ส่งให้เดยองครับ ทดเวลาบาดเจ็บห้านาทีอย่างนี้ให้มันได้ประตูหรือไม่ แล้วเอาไม่ฟาวครับเคลียร์ทิ้งไปก่อน ยังอยู่ในช่วงอันตรายนะ เคเปิดอย่างนี้จบครั้งนี้ครึ่งหลังเราจะยังไม่ส่งนะเราจะเอาซาร่ามาครับยูซีบีโอ อิมบัปเป้มันจะหมุนอะไรขนาดนั้น อ๋อแล้วกลายเป็นว่าผมฟาวเฉย มาโรดี้ นั่นว่าละ สวยอิมบัปเป้ ปั่นโค้งๆครับสวยครับ สวยจังเลยครับลูกนี้ดึงกระชากลากเลื้อยแล้วก็จบสกอร์ด้วยตัวเองครับ เนี่ย หลบเลนเชงแล้วก็ปั่นโค้งๆครับเข้ามาครับมาเล่นครับมาเล่นครับมาเล่นครับ วีซูด เอ็มบัปเป้ โดนฉกบอลไปก่อน ทูลัม มาเล่นอีกแล้วมาเล่นครับมาเล่น ไม่น่าไป ประกบประกบมันจะเปิด อ่าเอาเอา โอ้โห แล้วมันเหนือชั้นอะไรขนาดครับ ยู ซี บี โอ ยิงด้วย ตวัดยิงครับใช่ไหม เนี่ยมันจะเหนือชั้นอะไรขนาดครับตวัดยิง โห พี่ก็เกินไปครับ ไปครับวิสุทธ์ อ๋อ ไม่ได้ครับโดนกอโดนโกบล็อกไปก่อน มาเล่นอีกแล้วครับมาเล่นครับ ยู ซี บี โอ ครับ ไอ้นี่มันมาเล่นๆนะเนี่ย มันไม่ใช่มาเล่นๆละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วในตานี้ ยู ซี บี โอ แฮตทริกนะฮะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น มาฮะ รอส่งแผนลับเรา เอา เอาลาบิโอเก็บได้อยู่ เอา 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 เอายังยังยังเอา อะไร อะไรครับเนี่ย ส่งแผนลับรอออกมาเลย เบนเซม่า มาเล่น มาเล่น มาเล่นอีกแล้ว บาโตนี่ ขายาวไม่ถึง โอ้ย สวยครับ ไม่น่าจะได้ลงละ โอ้แย่แล้ว แพ้ แพ้รับตอนนี้ ก็สำหรับคลิปรีวิวเอเป้ก็จบไปละ ก็ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ให้กันด้วยฮะ ก็ไปแล้ว